ใจว่า เมื่อทำงานครบ 4 ปี นะครับผมก็จะลาออกเพื่อบวชนะครับบวชเพื่อไปปลีกวิเวกนะครับไปปลีกวิเวกแสวงหาอะไรของผมไปตามเรื่องตามราวนะครับแต่ปรากฏว่า เจอสถานการณ์โควิดนะครับ ช่วงนั้นก็ยังเริ่มเตรียมตัวทางครอบครัวจะบอกคุยหารือกันแล้วนะครับในช่วงเดือนมีนาไม่ได้หารือครับก็คิดว่าเราจะได้เป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มานะครับแต่ปรากฏว่าพอเกิดเรื่องโควิดขึ้นมาเนี่ย ก็คิดว่ามันเวลาไม่เหมาะสมและมันต้องเป็นเรื่องของวิกฤตของบ้านเมืองที่จะต้องช่วยกันนะครับแต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีผมนั้นจะทำอะไรไม่ได้แต่ก็เนื่องจากว่าในภาวะอย่างนั้นแล้วมันต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับก็เลยอยู่มา เรื่อยๆก่อนแต่ตอนนั้น ก็ คิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำยังไงดีนะครับก็ต้องกราบขอโทษ ทุกท่านด้วยที่ตอนนั้นทุกคนจะเห็นเลยว่าผมค่อนข้างแข็งกร้าวนะครับในการทำงานการตั้งด่านการเข้มงวดการจับการปรับอะไร เพราะตามความแนะนำของทางการแพทย์นะครับก็คือถ้าเราไม่ปฏิบัติตามมาตรการทางการแพทย์นั้นโอกาสการแพร่เชื้อจะสูงมากนะครับก็ ด้านหนึ่งก็ลึกๆก็คืออยากให้เหตุการณ์นั้นจบไวๆนะครับก็อาจจะเข้มงวดแล้วยิ่งช่วงหลังท่านคงเห็นเลยนะครับว่า จะมีป้ายประกาศลงชื่อผมเต็มเมืองเลยนะครับใครฝ่าฝืนถูกจับถูกปรับหมดนะครับถ้าเราไม่ทำตาม แนวปฏิบัติตามกฎหมายภายใต้เงื่อนไขของทางการแพทย์ทางการสาธารณสุขผมก็โชคดีประการหนึ่งนะครับได้ไป ถวายงานสมเด็จพระวรรณรัตน์ก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟัง ท่านก็รับเป็นพระอุปัชฌาย์ให้นะครับผมก็จะไปบวชที่วัดบวรนิเวศโดยสมเด็จพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นพระอุปัชฌาย์ นะครับแล้วก็ เสร็จแล้วผมก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรนะมาอยู่วัดมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาสอยดาวเหนือครับก็ ความตั้งใจก็เป็นแบบแค่นี้ครับ พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับก็คงอยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยความรักใคร่ความสามัคคีดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับในการเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันมีอะไรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญในโควิด -19 เนี้ย New Normal ที่สำคัญไม่ใช่หน้ากากไม่ใช่อะไรแต่ New Normal คือจิตใจของคนไทยจิตใจของความเมตตาอารีความรักความเอื้ออาทรต่อกันจังหวัดจันทบุรีเราเป็นที่รวมของหลายคนไม่ทราบเป็นคนที่รวมนะหลายเผ่าหลายเชื้อชาติศาสนาแต่เราก็อยู่ด้วยกันมาอย่างสันติมาตลอดนะครับมันถึงเจริญมาทุกวันนี้และที่สำคัญเนี่ยเป็นที่หมายปองของทุกคนเลยนะทั้งช่วงที่ผมมาอยู่เนี่ย นะครับผมก็ที่เรียนมาให้ทราบไม่ได้มีแผนงานโครงการอะไรที่จะทำอะไรเลยเพียงแต่ว่าคอยอำนวยการสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนได้ขับเคลื่อนงานของตนเองไปตามแนวทางนโยบายแห่งรัฐนะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็ประสบผลเป็นอย่างดีเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวจำนวนการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงมากนะครับทุกคนมุ่งมาจังหวัดจันทบุรีเพราะฉะนั้น เราต้องให้ความเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองเป็น แขกบ้านเราต้องรักแขกบ้านแค่แขกเมืองในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน ที่ดีนะครับแล้วเมืองจันทร์นี้เราจะได้อยู่ได้ตลอดสมดังคำขวัญที่ว่าเมืองสุขทุกวันที่จันทบุรีนะครับทุกคนอยากมาเป็นอย่างยิ่งก็กราบขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีไว้อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดี